ท่านอำนวยคะในประเด็นที่กรรมาธิการยังไม่ได้ตอบนะคะเชิญค่ะ
ครับ พลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนครับ ไม่ได้อภิปรายเพิ่ม ต้องขออภัย ถ้าผม ถามไม่ตรงคำตอบ แต่ถ้าตอบไม่ตรงคำถามช่วยตอบใหม่ครับ เพราะผมจะต้องนำมาเป็นข้อพิจารณาในการลงมติด้วย จริงๆแล้ว เรื่องนี้ผมบอกแต่ต้นแล้วว่าไม่ใช่การปฏิรูป แต่ให้มาวิจารณ์กฎหมายเพื่อติเพื่อก่อก็ทำแล้วครับ ในมาตรา 18 ผมเรียนแล้วว่าการเรียกบุคคล การเรียกข้อมูล ออกหมายเรียกเจ้าพนักงานผู้ออกหมายเรียกมีอำนาจที่จะกำหนดวันยืดหยุ่นตามความจำเป็นเขาจะระบุวันไว้ในหมายเรียก ไม่ใช่ไประบุ วันไว้ในกฎหมาย เรียกบุคคลเขาบวชอยู่แล้วบอกให้มา7 วันเขาอยู่300 ยอดเมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง ก็7 วันอยู่ตรงข้ามกับที่ทำการเจ้าพนักงานก็7 วันมันไม่ใช่ฮะ ท่านรองประธานกรรมาธิการก็เป็นตำรวจก็ออกหมายเข้ามาผมบอกแล้วว่าเป็นหมื่นฉบับ เราระบุในหมายครับ ไม่เชื่อถามท่านพลเรือเอกพระจุลก็ได้ครับเขาระบุในหมาย งั้นแก้เลยครับผมอายกฤษฎีกาครับถ้าจะรับรองให้แล้วผ่านไปนั่นที่หนึ่งในมาตราเดียวเท่านั้นแหละครับจริงๆผมพูดตั้งหลายมาตราแต่ผมยกตัวอย่างงั้นท่านไปรีวายดูที่ผมพูดไว้ทุกมาตราด้วยครับ ในมาตราเดียวกันครับ เมื่อไม่มาตามหมายเรียกก็แปลว่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงานเป็นความผิดอยู่ในตัวกฤษฎีกาก็ดูดีแล้วครับเราอย่าไปร่างกฎหมายแข่งกฤษฎีกาเลยครับ แปลว่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน เป็นความผิดตามปอาญามาตรา168 169โทษจำคุก3 เดือนปรับ 5,000 บาท อยู่ในตัวแล้วครับ แล้วท่านก็ไปเพิ่มขึ้นมาอีกเพื่อให้มีฤทธิ์มีเดชมากขึ้นซึ่งมันผิดหลัก ท่านก็บอกให้ปรับรายวันอีก ความผิดในทางอาญาครั้งเดียวลงโทษ2 ครั้ง ท่านเขียนใหม่แล้วครับประหารชีวิตด้วยเลยครับ เพราะลงโทษครั้งเดียวครับ ท่านไม่ตอบผมเลย ถ้าท่านไม่ตอบผมไม่ให้ความเห็นชอบอย่าโกรธผมนะ ในมาตรา 29ชัดเจนมากครับ ของเดิมที่กฤษฎีการ่างไว้แล้วมันจบแค่นั้นมันดีแล้วท่านก็ไปเติมในส่วนที่ความผิดอาญาอื่นตรงนี้พอรับได้ พอท่านไปเติมต่อว่าและ เป็นลักษณะของการขัดต่อความสงบเรียบร้อยศีลธรรมดีของประชาชน มันเลยคำว่าและแปลว่าด้วย ดังนั้นไอ้ข้างหน้าเนี่ยถ้าเป็นความผิดคอมพิวเตอร์ที่ไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยเนี่ยท่านไม่มีอำนาจทันที มันผิดมันเพี้ยนเลยครับความหมายเปลี่ยนผมบอกให้เอาออกท่านก็ไม่ตอบ ผมพูดชัดอะ ผมพูดคนเข้าใจฮะผมพูดชัดครับ แล้วท่านก็ไม่ตอบผมไม่ชัด แล้วท่านจะข่มขืนใจให้ผมเห็นชอบได้ยังไง ขอบคุณครับ